น้องๆเพื่อนๆทุกทุกคนนะคะ อาบน้ำนอนกินละ อาบน้ำเสร็จแล้วไปตอบคอมเมนต์เพื่อนนะเพราะว่า ไม่รู้ว่าจะตอบได้กี่คอมเมนต์นะคะทุกคน ชื่นใจเนาะจะได้กินน้ำแบบซดน้ำร้อนๆเราทำงานมาเหนื่อยๆมาซดน้ำร้อนๆจะรู้สึกว่า อาบน้ำเสร็จแล้วไปตอบคอมเมนต์เพื่อนนะเพราะว่า ไม่รู้ว่าจะตอบได้กี่คอมเมนต์นะคะทุก มาทุกคนมากินกับเราค่ะทุกคนนี่ไง เราจะกินก๋วยเตี๋ยวค่ะทุกคน มานะ อืม อร่อยมาก บ๊ายบายขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณ Facebook ขอบคุณพี่ๆ มาทุกคนมากินกับเราค่ะทุกคนนี่ไง เราจะกินก๋วยเตี๋ยวค่ะทุกคน มานะ น้องๆเพื่อนๆทุกทุกคนนะคะ ผักค่ะทุกคนผักปลูกเองเนาะ เค็มปีเลย เดี๋ยวจูนให้ทุกคนดูนะคะนี่ไงอร่อยอร่อยนะคะทุกคน ไม่ได้ซื้อมานะคะหลานทำ ทำกินกันค่ะทุกคน ไม่อิ่มก็เบิ้ลอีกนะคะทุกคน บ๊ายบายขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณ Facebook ขอบคุณพี่ๆเค็มปีเลย เดี๋ยวจูนให้ทุกคนดูนะคะนี่ไงอร่อยอร่อยนะคะทุกคน อาบน้ำเสร็จแล้วไปตอบคอมเมนต์เพื่อนนะเพราะว่า ไม่รู้ว่าจะตอบได้กี่คอมเมนต์นะคะทุกคนมีแรงนะทุกคนมีแรงสู้ มากินด้วยกันนะคะ แต่ก็กินเองถ่ายเองเนาะทุกคนค่ะไม่มีใครถ่ายให้นะ ถ่ายเอง อร่อยอร่อย อืม อร่อยมาก คน หลับเร็ว อืม ก็อืม กินด้วยกันค่ะทุกคน พี่น้องๆเพื่อนๆทุกทุกคนนะคะ บ๊ายบายขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณ Facebook ขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกทุกคนนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็ไปตอบคอมเมนต์เพื่อนนะเพราะว่า ไม่รู้ว่าจะตอบได้กี่คอมเมนต์นะคะทุกคน มีเหลืองมีเหลืองมีเหลืองค่ะทุกคน มีแรงนะทุกคนมีแรงสู้ ผักค่ะทุกคนผักปลูกเองเนาะ กินด้วยกันค่ะทุกคน มาทุกคนมากินกับเราค่ะทุกคนนี่ไง เราจะกินก๋วยเตี๋ยวค่ะทุกคน มานะ กินด้วยกันค่ะทุกคน อืม อร่อยมาก มากินด้วยกันนะคะ เราก็กินเองถ่ายเองเนาะทุกคนค่ะไม่มีใครถ่ายให้นะ ถ่ายเอง ชื่นใจเนาะจะได้กินน้ำแบบซดน้ำร้อนๆเราทำงานมาเหนื่อยๆมาซดน้ำร้อนๆจะรู้สึกว่า พี่น้องๆเพื่อนๆทุกทุกคนนะคะ เขาทำกินแต่เมื่อวานนั่นแหละค่ะทุกคนแต่อันนี้มาอุ่นกิน บ๊ายบายขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณ Facebook ขอบคุณพี่ๆ มาทุกคนมากินกับเราค่ะทุกคนนี่ไง เราจะกินก๋วยเตี๋ยวค่ะทุกคน มานะ อืม อร่อย อาบน้ำนอนกินนะ กินด้วยกันค่ะทุกคน บ๊ายบายขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณ Facebook ขอบคุณพี่พี่ อาบน้ำนอนกินนะ อร่อยมาก <coughs> โอ้ยน้ำสำลักน้ำเลย บ๊ายบายขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณ Facebook ขอบคุณพี่พี่ มากินด้วยกันนะคะ เราก็กินเองถ่ายเองเนาะทุกคนค่ะไม่มีใครถ่ายให้นะ ถ่ายเอง มีแรงนะทุกคนมีแรงสู้ เค็มปีเลย เดี๋ยวจูนให้ทุกคนดูนะคะนี่ไงอร่อยอร่อยนะคะทุกคน เค็มปีเลย เดี๋ยวจูนให้ทุกคนดูนะคะนี่ไง อร่อยอร่อยนะคะทุกคนพี่น้องๆเพื่อนๆทุกทุกคนนะคะ หลับเร็ว อืม ก็ เค็มปีเลย เดี๋ยวจูนให้ทุกคนดูนะคะนี่ไง อร่อยอร่อยนะคะทุกคน มากินด้วยกันนะคะ เราก็กินเองถ่ายเองเนาะทุกคนค่ะไม่มีใครถ่ายให้นะ ถ่ายเอง มานะมากินด้วยกัน อร่อย กินด้วยกันค่ะทุกคน บ๊ายบายขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณ Facebook ขอบคุณพี่พี่ อืม อร่อยมาก มาทุกคนมากินกับเราค่ะทุกคนนี่ไง เราจะกินก๋วยเตี๋ยวค่ะทุกคน มานะ ชื่นใจเนาะจะได้กินน้ำแบบซดน้ำร้อนๆเราทำงานมาเหนื่อยๆมาซดน้ำร้อนๆจะรู้สึกว่า